สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แห่ดูเลขทะเบียนฮือฮาผึ้งนับหมื่นตัวทำรังบนหลังคารถฉุกเฉินกู้ภัยเมืองเลย เป็นข่าวนะครับเมื่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 16.30 น.ของวันที่ 13 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายยุทธศักดิ์คำปัญญาอายุ 41 ปี กรรมการหัวหน้ากู้ภัยสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลยว่ามีผึ้งนับหมื่นตัวบินมาทำรังที่หลังคารถพยาบาลกู้ชีพ ที่จอดอยู่หน้ามูลนิธิเมื่อรับแจ้งได้เดินทางไปพิสูจน์พบรถตู้พยาบาลกู้ชีพของมูลนิธิจอดอยู่เป็นรถตู้ ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวทะเบียนบล บอยไม้ลอลิง 8745 ลพบุรี ที่หลังคารถ ด้านท้ายพบผึ้งจำนวนนับหมื่นตัวบินมาเกาะทำรังใหญ่จนดำไปหมด นายยุทธศักดิ์คำปัญญาเล่าว่ารถพยาบาลกู้ชีพจะใช้งานออกเหตุทุกวันแต่วันนี้ไม่มีเหตุจึงได้จอดไว้หน้ามูลนิธิช่วง เมื่อเวลา 16.30 น.เจ้าหน้าที่เห็นว่าที่หลังคามีอะไรดำๆติดอยู่จึงเดินไปดูพบเป็นผึ้งมาเกาะทำรังขนาดใหญ่รู้สึกแปลกมากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและผึ้งใช้เวลาในการทำรังไม่นานจนสามารถสร้างรังได้ขนาดใหญ่ หลังชาวบ้านได้ทราบก็พากันมาดูเลขทะเบียนรถเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในวันหวยออกในงวดต่อไป ชัดเจน เลขทะเบียน 8745 หรือถ้าคิดไม่ออกก็ 1669 หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปอ้อย้ำอีกครั้งเลขทะเบียน 7845 นะครับ 7845 ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ